เราข้ามมากรีนเลย
ไปกรีนเลย
มาตรงมุมนี้บ้างครับใช่ครับกรีนเป็นไงจ๊ะร่วมงานกับ
ข้ามฝั่งนู้นไปสุภาพสตรี
พี่โอมชาตรีคงสุวรรณแล้วก็ทีมงานมิสเตอร์มิวสิกค่ะ
นี่ ชาตรีคงสุวรรณนะครับ
ค่ะ
นี่ถือว่าใครก็ต้องรู้จักพี่โอมชาตรีคงสุวรรณ
ใช่
เอาความรู้สึกแรกก่อนพอเราได้จับคู่กับโอมชาตรี
คือพี่โอมเขาเป็นแบบโปรดิวเซอร์ของ music director ของที่บ้าน AF อยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ก็รู้สึกพอรู้ว่าพี่โอมเลือกเรานี่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
เออ
เรามีอะไรเด่นทำไมเขาถึงเลือกเราเพราะว่าคือก็รู้มาอยู่แล้วว่าแบบในบ้านหนูแบบ สร้างอะไรไว้เยอะอะค่ะ
ครับสร้างอะไรไว้ครับ กรีนก็สร้างอะไรไว้ครับ
ห้องน้ำบ้าง ต่อครัว กรีน วีรกรรมของหนูในบ้านที่หนูบอกสร้างไว้เยอะนี่คืออะไรอะไร
กรี นนี่ถือว่าแสบเหรอในบ้านเหรอ
คือหมายถึงสร้างคือหมายว่าแต่ละ week แต่ละ week ที่ได้เพลงมาค่ะบางครั้งก็
จ้ะ
อ๋อ
แบบ <laughs> มันไม่ได้ตรงกับแนวเราอยู่แล้วแล้วเราก็แบบพื้นฐานอะไรก็จะน้อยกว่าคนอื่นนะคะเขาก็จะเห็นแบบแต่ละ
ครับ
week แต่ละ week นะแล้วคือแบบเพลงมันก็ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ ทั้ง12 week เอ้ย11 week ที่อยู่มาแบบเขาเห็นอะไรในบุคลิกเราเยอะอะค่ะ
ครับแล้วก็พอคุยกับพี่โอมชาตรีเนี่ยเผื่อพี่ถามหน่อยอย่างโปรดิวเซอร์ระดับอย่างนี้เวลาทำงานรายละเอียดเขาเยอะไหมยากไหมในการร่วมงานกับเขา
ไม่เลยค่ะพี่โอมเห็นด้วยอาจจะเห็นว่าหนูเป็นเด็กด้วยค่ะเขาเลยแบบจัดเตรียมทุกอย่าง
จ้ะ ครับ สำหรับเราพร้อมเลย
พอ ใช่ค่ะเนื้อเพลงทุกอย่างเรียบร้อยเขาแค่แบบมาคุยว่าเออชอบอย่างนี้ไหม แบบนี้โอเคไหมเพลงช้าเอาเพลงแบบแนวสายลมไหมเอาเพลงแบบเน้นๆเสียงไหมอะไรหนูบอกได้ค่ะพี่ยังไงได้หนูแบบเชื่อมือพี่อยู่แล้ว
ครับ แล้วเพลงของกรีนมันบอกความหมายอะไรให้กับคนฟังครับ
เพลงของกีชื่อเพลงอะไรนะคะ
เพลงของกรีน
ใครมีเบอร์พี่โอมบ้างวะต่อสายให้หน่อย
เพลงบาย
ถ้าเป็นเธอ
ขอบคุณมากจ้ะ
ถ้าเป็นเธอ
อะไรวะเนี่ย
ถ้าเป็นเธอ
ครับถ้าเป็นเธอมันบอกอะไร
ค่ะถ้าเป็นเธอเพลงนี้ก็ไม่ได้ตรงกับตัวกินมากค่ะแต่ว่าด้วยความที่เป็นสไตล์ของพี่เขาคือเขาจะเอาแบบการเปรียบเทียบหรือว่าเป็นบทกวีเข้ามาใส่ในเนื้อเพลงค่ะตอนแรกหนูฟังเนื้อแบบเฮ้ย
จ้ะ ครับ งงเหมือนกัน
ดั่งฟ้า อะไรแบบคู่จันอะไรเนี่ยอะไรมันอ๋อคือเขาแบบเป็นบทกวีแต่งเพื่อให้เห็นถึงความละเอียดอ่อนในเนื้อเพลงอะค่ะ
แล้วเราพอเราเริ่มร้องแล้วสัมผัสมันไปเราเริ่มรู้สึกเข้าใจในตัวเพลงมากขึ้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะก็เป็นรู้สึกของคนรักที่แบบ ถูกปล่อยให้เหงาอยู่คนเดียวนะคะก็เลยถามว่าแบบถ้าเป็นเธอบ้างเธอจะรู้สึกยังไงประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคครับ
นั่นแหละครับ
มาปะครับพี่บอมครับ
ครับ นะครับพี่
ต้องครับ ขอบคุณครับต้องบอกว่าอย่างหนึ่งที่กรีนพูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางฝ่ายเราทุกคนก็นั่งฟังกันอยู่
ครับ
ทั้งฝ่ายของคุณ
ด้วยดี
ทั้งฝ่ายคุณบอกไงครับทั้งฝ่ายผมก็โอเคแล้วนี่
ทางฝ่ายเราผมได้บอกว่าประทับใจผลงานเพลงน้องกรีนแล้วก็ทางฝ่ายผมข้างๆทุกคนลงความเห็นว่าหลังจากร้องเพลงเสร็จให้กรีนทานข้าวเยอะขึ้นกว่านี้หน่อยครับผม
ครับ น้องเขานี่กำลังออก tv กำลังดี
นะครับ
ครับของเราอะล้น
พี่เอาใจช่วยครับ
ครับ
ถ้าไม่ใช่เธอ
ถ้าเป็นเธอ
ถ้าเป็นเธอ
นี่ถ้าเกิดปล่อยต่อไปบอกว่านี่นะครับถ้าไม่ใช่เธอผลงาน AF2 อย่างเงี้ยนะครับ โอ้
เอาใหม่5 4 3 2
ไม่ต้องเอาใหม่มันผิดไปเลยครับเอาปั๊ม
เอาใหม่ทำไม ปั๊มมา